สวัสดีค่ะ แอดมินห้องหวยยี่กีนะคะ เว็บรวย เหมือนเดิมวันนี้มาเปิดสถิติให้ดูนะคะ วางรอบต่อรอบวางก่อนเวลานะคะ ในห้องจะเน้นปักหลักกันนะคะ แนะนำให้เล่นสเต็ป ห้า บาทลงทุน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อรอบ กำไรจะได้อยู่ที่ สองร้อย บาทต่อรอบนะคะ ก็วางตั้งแต่รอบที่ ยี่สิบห้า นะคะ ผลจะอยู่ข้างซ้ายนะคะ ก็รอบ ยี่สิบห้า เข้า ยี่สิบหก เข้า ยี่สิบเจ็ด หลุด ยี่สิบแปด เข้าทบผ่าน ยี่สิบเก้า เข้า สามสิบ เข้า สามสิบเอ็ด เข้า สามสิบสอง เข้า แล้วก็สั่งให้ถอนนะคะ รอบแรก สามสิบสาม หลุด สามสิบสี่ เข้าทบผ่าน สามสิบห้า หลุด สามสิบหก เข้าทบผ่าน สามสิบเจ็ด เข้า สามสิบแปด หลุด สามสิบเก้า เข้าทบผ่าน สี่สิบ หลุด สี่สิบเอ็ด หลุด สี่สิบสอง เข้า สี่สิบสาม เข้าทบผ่าน สี่สิบสี่ เข้า แล้วก็สั่งให้ถอนอีกหนึ่งรอบนะคะ สี่สิบห้า เข้า สี่สิบหก เข้า แล้วก็รอบที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ หลังจากนี้มันเริ่มหลุดก็สั่งพักปักหลักก่อนนะคะ ก็จะไปวางอีกช่วงหนึ่งก็เป็นช่วงค่ำๆนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อัดนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นผลเลย ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะ ไอ ดี ไลน์ คุณมี่ เค เอช ยู เอ็น เอ็ม ไอ ไอ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ให้ล่างคลิปนะคะ ใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ